สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีกุมภ์ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สำหรับท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกุมภ์ มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีกุมภ์ ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ ชาวราศีกุมภ์เป็นคนธาตุลม มีดาวพระราหูเป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของท่าน ในเดือนพฤศจิกายน ดาวพระราหูยังสถิตอยู่ในภพพันธุ และมีตำแหน่งเป็นนิจ แต่เรื่องที่โดดเด่นมากๆในเดือนพฤศจิกายน นั่นก็คือการย้ายเข้าทับลัคนาของดาวพฤหัสบดี ในวันที่ แปด พฤศจิกายน ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าทับลัคนาชาวราศีกุมภ์อีกครั้ง หลังจากที่เคยทับมาแล้วในช่วงแรก การทับในครั้งนี้จะดีกว่าเดิมมากครับ เพราะดาวพฤหัสบดี จะมีองศาเดินหน้าเต็มกำลัง จะส่งผลดีหลายๆด้านต่อคนราศีกุมภ์ และจะโดดเด่นมากๆเกี่ยวกับด้านการเงินครับ ดาวจรในเดือนนี้อาจารย์มองว่าไม่ดีสำหรับคนราศีกุมภ์นะครับ แต่ดาวพฤหัสทับลัคนา ท่านอย่าไปสนใจดาวดวงเล็กๆเลยครับ ความโชคดีจะบังเกิดจากดาวใหญ่ที่ทับลัคนาของท่าน สถานการณ์ต่างๆจะเริ่มดีขึ้น เพียงแต่ในเดือนนี้ ดาวพุธจะโคจรเข้าเล็งกับราหูที่อยู่ในภพพันธุของท่าน และดาวพุธจะมีตำแหน่งเป็นคู่ศัตรูครับ รวมไปถึงดาวอาทิตย์จะได้ตำแหน่งเป็นนิจด้วย ทั้งสองดวง จะตกอยู่ในภพที่ค่อนข้างดีแต่ตำแหน่งค่อนข้างเสียครับ แต่อย่างไรดาวพฤหัสบดีที่ทับลัคนาของท่านจะส่งผลดีต่อตัวท่านแน่นอน ในเดือนพฤศจิกายนการงานของท่านยังไปได้สวยครับ แต่จะไม่โดดเด่นเท่าที่ควร และไม่ตกต่ำลงไปกว่าเดิม อยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้ครับ ปัญหาต่างๆที่มีมานานจะเริ่มคลี่คลาย และมีทิศทางที่ดีขึ้น ท่านจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่และเจ้านายเป็นอย่างดี เพราะดาวพฤหัสเข้าทับลัคนาของตัวท่านแล้ว หลังจากที่ดาวพฤหัสทับในวันที่ แปด พฤศจิกายน สถานการณ์การเงินของคนราศีกุมภ์จะเริ่มดีขึ้นครับ เพราะการทับครั้งนี้ ดาวพฤหัสมีองศาที่เดินหน้าเต็มกำลัง เดือนนี้คนราศีกุมภ์ที่กำลังรอเงินอยู่ เงินจะเข้าหาตัวท่าน จะมีรายรับเพิ่มขึ้นครับ มีโชคลาภเกี่ยวกับด้านการเงินเข้าหาตัวท่าน มีเกณฑ์ถูกหวย แต่รายจ่ายในเดือนนี้หลังจากกลางเดือนไปแล้วก็ยังมากนะครับ แต่รายจ่ายที่มีเข้าหาตัวท่านนั้น ท่านจะสามารถแก้ไขไปได้ เพราะดาวพฤหัสจะช่วยเหลือเกี่ยวกับด้านการเงินของท่านเป็นอย่างดี ในเดือนนี้ท่านจะได้รับความช่วยเหลือเกี่ยวกับด้านการเงิน ท่านที่กำลังรอขายที่ รอรับมรดก ในเดือนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างดีครับ ท่านที่รอผลเงินกู้ เดือนนี้ท่านจะกู้เงินผ่าน การเงินของท่านจะดี การเงินจะสะพัดครับ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์และดาวพุธจะมีการโคจรย้ายลัคนาราศีครับ ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ภพสุภะและมีตำแหน่งเป็นนิจ ดาวอาทิตย์เป็นดาวความรักครับของคนราศีกุม อยู่ในมุมนี้จะเล็งกับดาวมฤตยู จะค่อนข้างมีปัญหามากครับ สำหรับคนมีคู่แล้ว ความรักจะไม่โดดเด่น คนรักจะไม่ส่งเสริม ชอบขัดคอกัน มักจะมีปัญหาเก่าๆเข้ามาทะเลาะเบาะแว้งครับ และในวันเดียวกันครับ ดาวพุธจะเข้าเล็งกับดาวพระราหูที่อยู่ในภพพันธุของคนราศีกุม ดังนั้นปัญหาที่เกี่ยวกับความรัก และปัญหาที่เกี่ยวกับด้านการงานจะบังเกิดขึ้น เพราะดาวพุธเป็นดาวคู่ศัตรูหลักของดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านครับ ดาวพุธจะมีตำแหน่งเป็นคู่ศัตรูด้วย ในช่วงครึ่งเดือนหลัง ปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับด้านความรักและด้านการงาน จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่าคนมีคู่ครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ปัญหาเล็กน้อยเหล่านี้จะถูกแก้ไขไปได้ เพราะดาวพฤหัสบดีที่ทับลัคนาของท่านอยู่ จะดูแลตัวท่านเป็นอย่างดี มาถึงสุขภาพครับ ในเดือนนี้ร่างกายแข็งแรงดี เดินทางปลอดภัย ตัวท่านเองไม่ป่วยแน่นอนครับ แต่คนที่ป่วยภายในบ้านท่านหรือญาติพี่น้อง อาการจะดีขึ้น แต่สำหรับเรื่องที่เด่นที่สุดครับ ในเดือนนี้สำหรับคนราศีกุมแล้ว นั่นก็คือด้านโชคลาภ ดาวพฤหัสบดีทับลัคนาของท่านตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายน มีกำลังเดินหน้าทำให้เกิดความโชคดีเกี่ยวกับด้านการเงินครับ ดาวพฤหัสบดี เดิมทีแล้วก็มาจากภพการเงินของคนราศีกุมอยู่แล้ว และอีกด้านหนึ่งก็มาจากภพลาภะของคนราศีกุมครับ ดังนั้นโชคลาภมาทับท่านและทำให้เกิดเงิน เดือนนี้ มีโชคลาภจากการเดินทาง มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อน มีเกณฑ์ถูกหวยรางวัลใหญ่ครับ แต่อาจารย์มองว่าน่าจะอยู่ในช่วงงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนไปแล้วนะครับ หมายเลขมงคลในเดือนนี้ได้แก่หมายเลข แปดสิบห้า ชะตาชีวิตของคนราศีกุมในเดือนพฤศจิกายนดีขึ้นแน่นอนครับ แต่ปัญหาเก่าก่อน จะทำให้คนราศีกุมเกิดความวิตกกังวลอยู่ครับ และในเดือนพฤศจิกายนมีเกณฑ์ต้องใช้เงินก้อนโตด้วย แต่ดาวพฤหัสเข้าช่วยท่านแล้วครับ สถานการณ์จะดีขึ้นหลายๆด้าน ในเดือนนี้สุขภาพร่างกายของคนราศีกุมจะแข็งแรงค่อนข้างมาก รวมไปถึงปัญหาต่างๆจะได้รับการแก้ไข เดือนพฤศจิกายนเป็นจุดเริ่มต้นของความโชคดีครับ และหลังจากนั้นดาวพฤหัสบดีจะเดินหน้าขึ้นไปเรื่อยๆครับ ทับตัวท่านแล้ว และก็จะไปทับการเงินของท่านด้วย กินระยะเวลาไม่ต่ำกว่าปีครึ่งครับ ดังนั้น คนที่เกิดราศีกุมท่านจะฟื้นตัวได้อย่างแน่นอน อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้แฟนคลับชาวราศีกุมทุกท่าน ตั้งแต่ดาวพฤหัสทับต่อไปนี้ ขอให้เกิดความโชคดีต่อคนราศีกุมทุกท่านครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรางวัลใหญ่ รวยรวยปังปังทุกท่าน สวัสดีครับ